สวัสดีค่ะ ผ่านไปแล้ว 30 วันนะคะ กับแคมเปญคาเต้เปลี่ยนคุณให้ดูดี 1 เดือนเต็มค่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่าผู้เข้าแข่งขันที่ร่วมแคมเปญของเราทั้ง 4 ท่านเนี่ย จะสวยปังขึ้นขนาดไหนนะคะ มาทักทายกันเลยดีกว่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวนิดนึง
นัทคณสนัน KT01 ค่ะ
ค่ะ
อ้อ KT02 ค่ะ
ค่ะ
โบนัส KT03 ค่ะ
แล้วก็
ฝน KT04 ค่ะ
สี่สาวนะคะ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์กันดีกว่านะคะ ว่าความรู้สึกหลังจากทานคาเต้ไป 1 เดือนเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่ อันนี้คือ
นัทค่ะคณสนัน KT01 ค่ะ
เอาเลยค่ะวันนี้นะคะ ผ่านไปแล้ว 1 เดือน เป็นยังไงบ้าง เอาความรู้สึกจริงๆเย้
หน้าดีขึ้น
<laughs> คือตอนนี้พี่เห็นเลยว่าสิวมันยุบแล้วหน้ามันแห้งหมดเลย
คือคนชมแล้วก็ทักว่าหน้าดีขึ้นเยอะมากเลยค่ะพี่แต้มหน้าผากที่เคยแบบเห่อๆหรือว่าหน้าที่หมองอ่ะมันผ่องขึ้นมันขาวขึ้นแล้วก็สิวที่มันเคยเป็นหนองเคยอย่างเงี้ย
อ่า อ่าฮะ
มันดูแบบเกลี้ยงมีพี่คนหนึ่งเขาที่ทำงานเขาเดินมาเขาบอกว่าอุ้ยสวยขึ้นนะดีขึ้นนะเนี่ยบอกจริงเหรอเขาบอกว่าหน้าไม่เละแล้วเขาบอกอย่างเงี้ย
ค่ะ จริงเหรอ <laughs> เดี๋ยวอีก1 เดือนเราจะสวยกว่านี้อีกบอกอย่างนี้
เออ ใช่หนูบอกเขาว่าเดี๋ยวจะสวยกว่านี้ให้ดูนะ
แต่รู้สึกดีมากเลย รู้สึกได้ว่าสิวที่ปกติมันขึ้นตลอดตลอดไม่หายเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะด้วยความที่นัทไม่ได้ไปกดสิวอะแล้วกดเองเนี่ยแล้วกดเองมันก็ไม่ดีเท่าหมอกดอยู่แล้ว
อืม ใช่ใช่ใช่
มันก็เหมือนยิ่งค้างเหมือนแค่มันเป็นรอวันปะทุเฉยๆอะสิวอะแต่พอไปกดที่คลินิกใช่ไหมคะแล้วด้วยตัวคาเต้ด้วยช่วยกันมันก็เลยยิ่งดีขึ้นเร็วขึ้นหายเร็วขึ้น
<laughs> อ่าฮะ เป็นการรักษาที่ดีมากๆ อย่างที่บอกนะคะ น้องทานไปแค่1 เดือน ตอนนี้คือรู้สึกได้ว่าผิวมันละเอียดขึ้น
ใช่ค่ะ
เนี่ยผิวตรงที่ไม่ได้เป็นสิว
ตรงนี้ใช่ไหม
นะ
ใช
ผิวมันผ่องตรงเนี้ยมันผ่องขึ้นมาเลยเนียนใช่ไหมและที่สำคัญเนี่ยที่มันดีเพราะมันกินควบคู่กันด้วย
่ เรียนขึ้น <chuckles> ใช่ค่ะ
กับตัวแดนดี้คาเต้
dandy
dandy เป็นยังไงคะดีไหม
dandy เนี่ยดีมากรู้สึกว่ามันทำให้เราขับถ่ายแบบสบาย
อ๋อจริง
คือปกตินะจะเป็นคนธาตุเบาด้วยแหละมั้งพอเช้ามาก็จะถ่ายแต่ว่ามันถ่ายแบบว่าปวดท้องที่รู้สึกไม่ได้ปวดท้องแบบฉันจะต้องเข้าห้องน้ำฉันต้องเข้านะ
ค่ะ เหมือนไม่ได้เหมือนยาถ่ายเหมือนดีท็อกทั่ว่ไปนะคนละอย่างเลยเพราะดีท็อกส่วนมากจะใส่ยาถ่ายอันนั้นไม่ดีต่อลำไส้ค่ะ
ใช ใช่ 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 ใช่ค่ะน้าก็เคยกินตัวที่แบบว่าให้ถ่ายอะแต่มันคือรู้สึกแบบว่า
มันปวดมากเนาะ
โอ้โฮสุดยอดมัน
คือต้องวิ่งเข้าห้องน้ำเลยอ่ะมันจืดจืดเลยนะ
ใช่ต้องใช่ต้องทันทีแต่อันเนี้ยคือมันดีอะมันแบบเออปวดก็แค่เข้าแต่ถ้ายังไม่เข้ายังทนก็ยังได้อยู่
ใช่ มันแค่รู้สึกว่าเตือนเตือนนะเตือนเตือน <laughs> ใช่เข้าใจเพราะพี่เคยทานดีท็อกตัวอื่นมาก่อนหน้านี้เหมือนกันมันก็จืดจืดเลยจ้าวิ่งเข้าแบบไม่ทันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่คุณต้องเข้าห้องน้ำแล้วนะอะไรอย่างงี้ ใช่ไหมคะ ใช่ใช่ ใช่ ขนลุกขนพองกันไปเลย <laughs>
<laughs> มันทานควบคู่กันมันดีมากจริงเพราะว่าร่างกายเราสะอาดแล้วอ่ะพอเราทานอาหารเสริมเข้าไปมันก็จะดูดซึมได้เต็มที่นี่คือผลลัพธ์ที่มันทานคู่กันเนาะอันนี้แค่1
ค่ะ
เดือน
ค่ะ
ฝากเนื้อฝากตัวก่อน
ฝากเชียร์นัทด้วยนะคะณคณสนัน KT01 ค่ะ
เย้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวนิดนึง
อ้อ KT02 นะคะ
น้องอ้อ KT02 ค่ะ วันนี้เป็นไงบ้างหลังจากที่ต้องบอกก่อนนะคะ ทานคาเต้เป็น1เดือน วันนี้เรามาเจอกันนะคะ ความรู้สึกจากใจเลย
ดีมากเลยจากที่เคยแบบเป็นสิวตะปูตะปำตอนนี้ก็ลดลงเนาะ
เห็นได้เลยหน้ามันผ่องขึ้น
ลดลง
บอกเลยว่าไอสิวที่เคยขึ้นเป็นไงคะ มันยุบไหม
ยุบค่ะไม่ขึ้นเลยก็เหลือแค่รอยดำรอยแดงจากสิวเนี่ยค่ะอู้อยากหน้าใสเหมือนพี่แต่
เดี๋ยวมันจะรักษารอยได้อีก <laughs> เดี๋ยวใสแน่นอน เพราะเมื่อก่อนพี่แตกก็เคยเป็นแบบนั้นมาก่อนนะคะ อย่างที่เคยเห็นรีวิว รู้สึกว่าผิวมันละเอียดขึ้นไหม
ใช่ค่ะ ผิวละเอียดขึ้นดีขึ้น ยิ่งกินแดนดี้ดีท็อกยิ่งดีดีคูณสองไปเลยค่ะ
คาเต้แดนดี้ ชอบเลย dandy เนี่ยเป็น detox fiber ของกระแตตัวใหม่นะคะ ซึ่งก็ให้ทานควบคู่กันกับคาเต้คอลลาเจนเอามาพูดถึง
ค่ะ
dandy เป็นไงบ้างชอบไหม
ดีค่ะ
ดีเลยใช่ไหม
จากเป็นคนที่แบบธาตุหนัก
น่ะทุกคนจะบอกว่าธาตุหนัก
ทุกเช้าต้องมีค่ะ
ก็คือ
ค่ะ
เมื่อก่อนนี้ 2-3 วันถ่ายอะไรอย่างงี้ใช่
2 วัน
รู้สึกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะรู้สึก
ก็เพราะว่า detox dandy ของเรา 5 ระบบเลย อย่างที่บอกก็มีล้างสารพิษนะคะ
ค่ะ
ก็คือในลำไส้ ในตับ ในผิว ในเลือด น้ำเหลืองนะคะ 5 ระบบจัดเต็มเนาะ
จัดเต็มค่ะ
กินคู่กัน 1 เดือนผ่านมาหน้าผ่องขนาดนี้
ดีมาก
เราจะสวยกว่านี้อีก
จ้า <laughs>
เพราะฉะนั้นฝากเนื้อฝากตัวก่อน
ฝากเสีย <laughs> ฝากเสีย
ฝากเสียเป็นภาษาอีสานนะคะ
KT02 นะคะออนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์และกดโหวตให้นะคะ
ขอบคุณค่ะ น่ารักมาก
มีแต่ญาติพี่น้อง <laughs> ขอบคุณหลายๆค่ะ
<laughs> อย่าลืมเชียร์กันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาแนะนำตัวกันนิดนึง
สวัสดีค่ะโบนัส KT03 นะคะ
ค่ะน้องโบนัส KT03 นะคะ 1 เดือนผ่านไปกับการได้ทานคาเต้ เป็นยังไงบ้าง เอาความรู้สึก
คือเป็นคนที่สิวเยอะมาก แล้วก็เพื่อนๆในห้องคือทักเลยว่า
ค่ะ
หน้าดีขึ้นมากนะคะ แล้วก็
โอ้โห
สิวอุดตันใช่
คนทักนะ
สิวอุดตันก็คือลด
เห็นได้เลยเพราะว่าครั้งที่แล้ว 1 เดือนที่แล้วเนี่ย น้องจะมีแบบสิวอักเสบเยอะมากเลย
ใช่แล้วก็ สิวที่หน้าผากก็คือจะขึ้น แล้วก็ตอนนี้ก็คือนี่หายไปเยอะมากเลย
มันลด
ใช่ แล้วก็ผิวละเอียดขึ้นค่ะ
ทุกคนน่ะ สังเกตได้เลยว่าผิวจะละเอียดขึ้น มันมีความเนียนใช่ไหม
ใช่
ผิวมันจะนุ่มๆลื่นๆวะแต่พี่ดีใจเพราะว่าสิวหายเยอะมากจริง
ใช่
อันนี้เห็นเลย
ใช่ มีแต่คนทัก
มีแต่คนทักเลยใช่ไหมเห็นไหมอุ้ยดีใจ
ใช่
นี่แค่1 เดือนเอง จะบอกว่าเรากินควบคู่กับคาเต้ dandy เป็นยังไงชอบไหม
หนูอะเคยทานพวกดีท็อกมาเยอะมาก แล้วก็ที่ผ่านมาก็คือจะบีบท้องมาก
โอ้
แต่ dandy ก็คืออึนุ่มมาก
นุ่ม
คือแล้วก็
<laughs> ใช่ใช่จริง
ไม่ใช่แล้วก็แบบไม่บีบท้องก็แค่มวนๆปุ๊บอยากเข้าห้องน้ำนะก็ไปปล่อย
อันนี้พูดได้เลย
แล้วคือสุดยอดเหมือนกับมนเลย
ใช่ แล้วมันสบายมันหมดเลยเนาะมันเหมือนขับสิ่งสกปรกออกหมดเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
อันนี้ทุกคนที่แบบถามมาทุกคนชอบ dandy หมดเลยอะ
ชอบมาก
ชอบมากเลยใช่ไหม <laughs> คือดีใจค่ะ เพราะว่าตัวนี้คือตั้งใจทำมาก แล้วก็มันกินควบคู่กันเนาะมันจะยิ่งดีมากเพราะว่าร่างกายมันขับสิ่งสกปรกออก
ใช่
มันก็จะยิ่งดูดซึมคาเต้คอลลาเจนได้ดีมากขึ้น พอมันกินควบคู่กัน1 เดือนที่เห็นผลก็คือ นี่เลย ดีขึ้น เฮ้ยนี่แค่1 เดือน เดี๋ยวอีก1 เดือนเราจะสวยกว่านี้เนาะ
โห โอเคค่ะ
<laughs> ดีใจดีใจฝากเนื้อฝากตัวให้แฟนๆเชียร์กันนิดนึง
ค่ะก็อย่าลืมเชียร์แล้วก็ร่วมโหวตโบนัส KT03 ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เย้ ตอนนี้นะคะอยู่กับน้ำฝน
ฝนค่ะ
ค่ะ น้ำฝน KT
04 ค่ะ
น้ำฝน KT04 นะคะ อันนี้ก็เป็นอีก 1 เดือนนะคะ 1 เดือนที่ผ่านมาหลังจากได้ทานคาเต้คอลลาเจนนะคะถามความรู้สึกค่ะแบบเรียวๆ
ใช่ค่ะ
ไม่มีสคริปต์ <laughs> เป็นยังไงบ้าง 1 เดือน
รูขุมขนสิว
รูขุมขน
ใช่ค่ะกระชับ
มัน ละเอียดขึ้นพี่แต่เห็นเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ผิวในส่วนที่ไม่ได้เป็นรอยสิวเดิมอ่ะมันละเอียดขึ้น
ใช่ค่ะมันเนียนขึ้นใช่ค่ะ
นี่ซูมดูใกล้ๆได้นะรู้สึกได้เลยว่าผิวมันเหมือนละเอียด แล้วหน้ามันผ่องๆขึ้น
ใช่ค่ะ ก็สิว รอยสิวใช่ไหมคะ สิวที่ขึ้นใหม่ก็จะยุบเร็วขึ้น
ดีมากเลย
ดีค่ะ
นี่แค่1เดือนเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีก1เดือนว่าจะสวยปิ๊งขนาดไหน แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เราทานควบคู่ด้วย
ใช่ค่ะ
dandy นะคะคาเต้ dandy ก็คือเป็นตัว fiber detox นะคะ 5 ระบบ แล้วเราก็กินคู่ใช่ไหม
ดีมาก <chuckles> ดีมาก
ไม่ต้องถามว่ามันดีไหม
ดีมากค่ะ <chuckles>
<laughs> เป็นความรู้สึกจริงๆ เพราะว่าพอเจอทุกคนปุ๊บทุกคนบอกพี่แต่
ใช่
dandy ดีมาก
ใช่ปกติฝนจะถ่ายท่องตรงเลย 2 วันนะ บางทีอะแต่เนี้ยทุกเช้า
เป็นปกติ
เพราะว่ากินก่อนนอน
เช้าเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็ทุกเช้าตื่นมาก็ถ่ายปกติ ไม่ปวดท้องด้วยค่ะ
มันนุ่มนิ่มมันสบาย
<chuckles> ใช่
<laughs> จริงๆแล้วเนี่ยมันดีมากๆนะคะ ระบบขับถ่ายถ้าวันไหนมนุษย์ไม่ได้ขับถ่ายนี่เป็นสิ่งที่ไม่ดีเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้ขับถ่ายแค่ว่าเอ้ยเป็นของเสียอย่างเดียวแต่มันขับมันล้างพิษในตับในลำไส้นะคะ
ใช่ค่ะ
ในเลือดในน้ำเหลืองมันขับออกมาหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยกินควบคู่กันมันจะเลิศขนาดไหนเนาะ
ดีมาก พูดเลย <chuckles> ไม่ได้อวยนะคะ แต่ดีค่ะ <chuckles>
<laughs> ขอบคุณมากขอบคุณมากก็อย่างที่บอกนะคะ
ค่ะ
นี่แค่1เดือนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีก1เดือนถัดไปเนาะว่าเราจะสวยขนาดไหนอ่ะฝากเป็นกำลังใจหน่อย
ค่ะ ก็ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ ฝน KT04 ค่ะ ฝากโหวตฝากเชียร์ฝนด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
เย้